สวัสดีค่ะทุกคน พี่แป้งชมมีของฟรีมาใหม่ทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ และชิ้นแรกจะเป็นผมสีบลอนด์ผู้หญิงแบบนี้ที่มัดแกะด้านข้างนะคะสองอันบอกเลยว่าสวยมากๆ เขาแจก สามพัน ชิ้นค่ะ และชิ้นที่สองนะคะจะเป็นห่วงยางเต่าสีเขียวแบบนี้แจกแค่ ห้าร้อย ชิ้น quest ไม่ยากเลยไปดูกัน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันเลยจ้า
สำหรับน้องๆคนไหนที่เคยเล่นแล้วน่าจะเข้าใจนะคะ ว่าจะต้องเล่นยังไงบ้างในการฟาร์ม ส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่เคยเล่นเลยพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังค่ะ สมมุติว่าน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆสามารถมาดู quest ตรงนี้ได้นะคะ quest แรกเนี่ยการได้ทรงผมนั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องให้สัตว์เลี้ยงของน้องๆนะคะ ไปจนถึงวัยรุ่นตอนปลายให้ได้ทั้งหมด สิบหก ตัวค่ะ ซึ่งก่อนนี้จะต้องไปวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่เป็นวัยรุ่นตอนปลาย สิบหก ตัว
จากนั้นห่วงยางเต่าสีเขียวเนี่ยต้องเปิดไข่ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ฟอง
ไม่นับของเก่าต้องเปิดตั้งแต่ครั้งนี้เป็นต้นไปสำหรับผู้เล่นเก่าที่เคยเปิดไข่มาแล้วนะคะ แล้วฟักออกมาแล้วเนี่ยน่าจะง่ายหน่อยส่วนใครที่มันไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเขาจะให้ไข่น้องๆมาอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกน้องๆก็เอาสัตว์ของน้องๆเนี่ยมาทำการฟาร์มให้ได้เบอร์รี่เยอะๆนะคะ เพราะเมื่อเราได้เบอร์รี่เยอะๆมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการนะคะ ไปเปิดไข่แบบนี้นะคะน้องๆเพื่อให้ได้สัตว์มาเยอะเปิดไปเลยค่ะ สิบหก ฟองก็ได้นะคะ เปิดเผื่อไว้เลยนะคะ จากนั้นให้เลี้ยงเขานะคะ ดูแลเขาทำตามสิ่งที่เขาต้องการค่ะ เขาอยากให้เรากอดก็เราก็กอดอยากให้อาบน้ำเราก็อาบน้ำดูแลเขานะคะ จากคำว่าฟักไข่นะคะ เป็น newborn แล้วก็เป็น baby นะคะน้องๆแล้วก็กลายเป็น preteen นั่นเองนะคะน้องๆพอ preteen เสร็จปั๊บแล้วเรียบร้อยมันจะกลายเป็น teen นะคะ แล้วก็จะกลายเป็น post-teen นะคะ ตาม quest ค่ะน้องๆและ trick นั่นก็คือหากมี quest นะคะที่น้องๆเป็นรูปหัวใจสีรุ้งแบบนี้ให้มาแช่น้ำที่น้ำพุตรงนี้นะคะ มันจะทำให้เลเวลของน้องๆเนี่ยหลอดวิ่งไวมากนะคะ จะทำให้แบบเวลสูงขึ้นได้ง่าย ๆ นั่นเอง ใครนะคะที่อยากได้แนะนำให้รีบทำตอนนี้นะคะ quest นี้พี่แป้งนะว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ไม่ยากเท่าครั้งที่แล้วแต่ก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ